สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่คือรายการ World สามร้อยหกสิบ มารอบรู้รอบโลกกับตะวันรุ่งอีกเช่นเคยนะคะสุดสัปดาห์แบบนี้หลากหลายเรื่องราวจากทั่วโลกที่นำมาฝากกันช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เลบานอนหลังจากเกิดระเบิดขึ้นนะคะหลายคนสลดหดหู่ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ท่ามกลางความหดหู่นั้นก็มีภาพประทับใจให้เราได้เห็นกันเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ เริ่มจากคลิปเหตุการณ์แรกเลยนะคะจะเห็นคุณพ่อที่พยายามจะปลอบลูกชายของตัวเองซึ่งอยู่ในภาวะตื่นกลัวจากเหตุระเบิดนะคะพอเกิดการระเบิดรุนแรงจากครั้งแรกแล้วเกิดขึ้นมาอีกระลอกระลอกคุณพ่อก็รีบพาลูกของตัวเองหลบไปอยู่ใต้ที่กำบังอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเกาะกำบังอีกชั้นหนึ่งด้วย นี่ก็เป็นภาพที่ทำให้เราได้ชุ่มชื้นหัวใจนะคะเมื่อได้เห็นภาพความรักที่คุณพ่อมีต่อลูกน้อยนั่นเองค่ะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งบ้างนะคะเป็นคลิปของหญิงสาวที่กำลังทำความสะอาดอยู่แถวแถวระเบียงก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่ใกล้กันซึ่งไม่มีรายงานระบุชัดว่าตกลงแล้วผู้หญิงที่ทำความสะอาดอยู่นั้นน่ะเป็นแม่บ้านที่ถูกจ้างมาหรือเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงในคลิปกันแน่นะคะจากคลิปก็จะเห็นว่าเมื่อเกิดการระเบิดรอบที่สองแทนที่จะรีบวิ่งหลบไปเนี่ยเธอก็กลับพุ่งตัวไปคว้าเด็กหญิงมาไว้ในอ้อมกอดแล้วก็หมุนตัวเองเป็นเกราะกำบังให้เด็กน้อยอีกเหมือนกับคลิปแรกเลยแน่นอนว่าการสูญเสียนั้นเป็นเรื่องเศร้านะคะแต่เรื่องราวที่เราได้เห็นนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อย่างน้อยๆในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยเราก็ได้มีเหตุการณ์ประทับใจที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นความรักที่ทำให้เราเห็นเลยว่าพ่อกับแม่นั้นรักลูกโดยไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะคะสำหรับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่เมืองเบรุตประเทศเลบานอนนั้นสร้างความเสียหายอย่างมากต่อทั้งทรัพย์สินและชีวิตของผู้คนในพื้นที่ค่ะ ยังอยู่ที่ความรักของคุณแม่ที่มีต่อลูกนะคะแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการรักที่ผิดวิธีไปเสียหน่อยค่ะลูกชายของคุณแม่เนี่ยถูกจำคุกตลอดชีวิตคุณแม่เลือกที่จะช่วยเหลือลูกชายตัวเองแหกคุกค่ะ
Біля підземного ходу жінка, а поруч купа інструментів і знарядь для копання лазу.
ซึ่งแน่นอนว่าท้ายที่สุด ไม่สำเร็จนะ คะ สำหรับ เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจาก
Він завглибшки три метри і ще десять завдовжки вже під землею.
ที่หญิงชาวยูเครนวัย ห้าสิบเอ็ดปี
Що на таке здатна п'ятдесятиоднорічна жінка лише й розмов у людей, що живуть неподалік в'язниці.
พยายามที่จะขุด อุโมงค์ลึกเข้าไปลึก เข้าไปเพื่อไปให้ถึงคุกในเมืองซาปอ ริเซีย
Це була її мета – в'язниця у селищі Кам'янське.
ซึ่ง เป็นที่อยู่ของลูกชายของเธอ
Жінка приїхала з Миколаївщини, аби витягти сина за ґрат.
หลังจากถูก ตัดสินจำคุก ตลอดชีวิต ในข้อหาฆาตกรรม
З іншого боку величезне
คุณแม่เนี่ยเริ่ม
Поле проводимо власний експеримент.
แผนการด้วยการไปหา บ้านเช่าซึ่งอยู่ใกล้กับเรือนจำก่อนใช้พลั่วใช้
Та наш пошук у хащах не дає результатів, тож перевіримо з іншого боку.
อุปกรณ์ต่างๆขุดหลุมลึกลงไปข้างล่าง
І врешті знаходимо пожежного. Він підказує, де шукати підземний хід.
แล้วก็ขุดเจาะทำเป็น
Без підказки знайти майже неможливо.
อุโมงค์ไปเรื่อยๆค่ะ คุณแม่ก็จะใช้เวลากลางคืนเท่านั้นนะคะในการขุดเจาะเพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตของชาวบ้านว่าคุณแม่กำลังทำ
Ого! Тут зазвичай нікого не буває.
อะไร
Та просто навпроти корпус, де саме тримають довічників.
ในที่สุดแล้ว ค่ะทุกคืนทุกคืนผ่านไปคุณแม่สามารถขุดหลุมอุโมงค์ได้ลึกประมาณ
До нього вдається рукою подати.
สาม เมตรได้สำเร็จ
Щонайменше три тижні жінка рила цей підземний тунель.
เป็นหลุมที่ อยู่บนสนามหญ้าข้าง กับคุกของลูกชาย ตัวอุโมงค์นั้นมีความยาวใต้ดินประมาณ สิบ เมตร ซึ่ง เป็นตำแหน่งของ
І врешті я на триметровій глибині, далі хід у бік в'язниці.
กำแพงคุกพอดี ระหว่างที่ขุด อุโมงค์ค่ะ
Жінка мала спеціальне пристосування, щоб просунутися на десять метрів.
ก็มักจะอยู่แต่ใน บ้านนะคะ คือไม่ ให้ชาวบ้านจำหน้าได้
Спеціальний
เพราะว่าเป็นคนนอกพื้นที่
візок, така як фанера,
พอตะวันลับขอบฟ้าไปคุณแม่
маленькими колесами. Вона от лягала і
อาศัยจังหวะนี้แหละค่ะ
їхала. Усю землю ще й виносила самотужки і ховала у покинутому гаражі поруч.
แว้นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปขุดหลุมอุโมงค์ อย่างต่อเนื่อง
Тут ціла гора.
ค่อยๆ เก็บกวาดเศษดิน ภายในอุโมงค์โดย
Конкри, наверное.
ใช้รถเข็นที่
Дістатися навіть паркану в'язниці їй так і не судилося.
พกติดไปด้วย การ ขุดเจาะของคุณแม่ก็คือ
Та навіть якби докопала, спроба втечі навряд чи була б успішною, кажуть тюремники зі стажем.
จะนำดินไป ทิ้งบริเวณโรงรถที่ถูกทิ้งร้างไม่ไกลจากหลุมที่ขุด
Після усіх слідчих дій цей підземний хід засиплють.
ปริมาณ ดินที่ถูกขุดออกมานั้นก็ไม่ใช่ น้อยๆเลยนะคะเพราะหลังจากถูกจับได้ก็
А мати так і не зустрінеться з сином, бо відбуватиме покарання в жіночій в'язниці.
ตีไปราวๆสาม ตันเลยทีเดียวค่ะ
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Запоріжжя, Т С Н один.
สำหรับปฏิบัติ
Біля підземного ходу жінка, а поруч купа інструментів і знарядь для копання лазу.
การขุดเจาะอุโมงค์เข้าคุก เนี่ย คุณแม่สามารถ เก็บความ ลับได้นานถึง
Він завглибшки три метри і ще десять завдовжки вже під землею.
สามสัปดาห์ จนในที่สุดก็โดนจับ เข้าคุกไปตามระเบียบหลังจากตำรวจไปตรวจค้น
Що на таке здатна п'ятдесятиоднорічна жінка, лише й розмов у людей, що живуть неподалік в'язниці.
บ้านเช่านะคะก็ได้เจอ หลักฐานเป็น อุปกรณ์ขุดเจาะอุโมงค์ จำนวนมากค่ะ
Це була її мета – в'язниця у селищі Кам'янське.
นี่แหละค่ะก็เป็นการรักลูกที่ อาจจะผิดวิธีไปเสีย
Жінка приїхала з Миколаївщини, аби витягти сина за ґрат.
หน่อย ลูก ฆ่าคนต้องให้ลูก
Та наш пошук у хащах не дає результатів, тож перевіримо з іншого боку.
ชดใช้กรรมใน เรือนจำนะคะ แต่ปรากฏว่าตัดสิน ใจที่จะ
Знаходимо пожежного.
ช่วยลูกแหกคุกสุดท้ายคุณแม่ก็
Він підказує, де шукати підземний хід.
ต้องไปอยู่ในคุกเช่น
Без підказки знайти майже неможливо.
เดียวกันค่ะ
Ого!
จากความรักระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะ เราพาไปดูความรักระหว่างหนุ่มสาวกันบ้าง หญิงสาวคนหนึ่งเธอป่วยค่ะ เป็นโรคที่ผมเนี่ยมักจะร่วงเป็นหย่อมๆร่วงอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องผมสำหรับคุณผู้หญิงแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ของรักของหวงเลยก็ว่าได้นะคะ แต่แฟนหนุ่มต้องการให้แฟนสาวนั้นไม่ต้องทุกข์ใจไปมากกว่านั้น ก็เลยตัดสินใจโกนผมเป็นเพื่อนเธอ ทำเอาเธอคนนี้น้ำตาแตกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยหญิงสาวชื่อว่าเอวาบาลิราโลค่ะ เธอป่วยเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆทำให้เอวาต้องโกนผมของตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะนี่เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ผมของเธอเริ่มยาวขึ้น ก็เลยตัดสินใจขอแฟนหนุ่มบอกว่าช่วยโกนผมของเธอที แล้วเธอก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก เธอก็จะตั้งใจจะลงคลิปนี้ใน TikTok ของตัวเองนะคะ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ตั้งกล้องถ่ายก็เกิดเหตุการณ์ภาพประทับใจขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของแคปชั่นประกอบคลิปนี้ที่บอกว่า หลังจากไว้ผมยาวนานกว่าหนึ่งเดือน นี่เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีที่เธอขอให้แฟนหนุ่มช่วยโกนผมของเธออีกครั้งหนึ่ง ในคลิปก็จะเห็นว่าตอนแรกแฟนหนุ่มก็โกนผมให้เธอแหละค่ะ พอเขาโกนให้เธอเสร็จแล้วก็จับปัตเตอร์เลียนนะคะ มาโกนผมตัวเองต่อทันที เพื่อแสดงให้เห็นว่าเอวานั้นไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เขาพร้อมที่จะเดินเคียงข้างเธอ แบบหัวโล้นๆเนี่ยแหละ เดินจับมือไปด้วยกันนะคะ สิ่งที่แฟนหนุ่มทำเนี่ยทำให้เอวาน้ำตาแตกเลยทีเดียว ซึ่งคลิปนี้นะคะก็สร้างความประทับใจอย่างมาก หลายคนเข้ามาชมทะลุล้านครั้งไปแล้วกดหัวใจกว่า แสนห้าหมื่น ครั้ง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวชวนประทับใจแล้วก็กลายเป็นไวรัลใน Twitter เลยทีเดียวค่ะ มาปิดท้ายเรื่องแปลกๆในช่วงนี้กับกรณีหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ไม่รักแน่นอนกรณีนี้ เพราะว่าเขาเกลียดไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากนะคะ ไม่รักและออกแนวจะกลัวไปด้วยซ้ำนะคะ ถึงขั้นที่จะทำความสะอาดธนบัตรทั้งหมดค่ะ แน่นอนว่าวิธีการทำความความสะอาดนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้รักษาเงินเอาไว้นะ นอกจากทำลายเชื้อโรคแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังทำลายเงินของเขาให้ได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ ถ้าแฟนๆ World สามร้อยหกสิบ ได้ติดตามกันก็จะจำกันได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเล่าให้ฟังเรื่องของการนำเงินเข้าไปอบในตู้ไมโครเวฟมาแล้วนะคะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะหนุ่มเกาหลีใต้จากเมืองอันซันค่ะนำธนบัตรมูลค่า ห้าหมื่น วอนหลายใบนะคะเอาลงเครื่องซักผ้าปั่นซะเลยไวรัสจะได้หายไปเนี่ยนะคะแม่พอปั่นไปแน่นอนจะเหลือหรอมันก็ไม่เหลือนะคะธนบัตรได้รับความเสียหายอย่างหนักจนต้องประสานติดต่อธนาคารเกาหลีใต้เพื่อขอเปลี่ยนใบใหม่ให้ แต่ว่าการแลกธนบัตรที่มีความเสียหายเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบกันอยู่ใบไหนขาดและปนเปื้อนก็จะได้รับใบใหม่ทดแทนซึ่งเบื้องต้นเนี่ยได้ทดแทนมา ยี่สิบสาม ล้านวอนนะคะเจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกว่าธนบัตร ห้าหมื่น วอนที่จะเปลี่ยนได้เนี่ย ทำได้แค่ ห้าร้อยเจ็ด ใบนะคะซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเป็นแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น คือได้แค่มูลค่าครึ่งหนึ่งของ ห้าร้อยเจ็ด ใบเท่านั้นเพราะว่าธนาคารเนี่ย มีใบที่
South Korea began printing the largest denomination bill worth some forty-two dollars and fifty cents each in June two thousand nine.
แลกคืนไม่ได้อีกเยอะเลยนะ คะก็ไม่รู้ว่ามีเงิน จำนวนเท่า ไหร่ที่เขาอยากจะซักให้ สะอาดทั้งหมด นี้ การ รับมือของธนาคารเกาหลีใต้
Nearly four billion of them have been printed over the past ten years.
กับสถานการณ์ เช่นนี้ก็จะมีกฎอยู่ว่าธนบัตรได้รับความเสียหายในระดับ
The Security Printing and
ไหนหากเสียหายเล็กน้อยก็จะรับแลกในมูลค่าเท่าเดิมแต่หากเสียหายเยอะ
Is a machine that works ceaselessly.
ก็จะลดมูลค่าลงครึ่ง หนึ่งหรือว่าไม่รับเลย
The printer uses
อย่างกรณีนี้เนี่ยนะคะก็เป็นแบงค์
fifty thousand watt batteries.
ห้าหมื่น วอนแทนที่จะจ่าย ห้าหมื่น วอนให้ก็จะได้เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน วอนเท่านั้นเพราะว่ามันเสียหายเยอะซะเหลือเกินค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าติดตามด้วยกันต่อกับ World สามร้อยหกสิบ ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ World สามร้อยหกสิบ นะคะ ช่วงนี้จะพาไปดูแฟชั่นของชนเผ่าที่เคนยากันบ้างนะคะ คือโดยปกติถ้าคุณผู้ชมเคยชมการ์ตูนเรื่องโพคาฮอนทัสเนี่ย พอเป็นชนเผ่าเนี่ยเขาก็จะมีการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แต่ว่าคราวนี้จะพาไปดูชนเผ่าหนึ่งที่เคนยา ซึ่งช่างภาพท่านหนึ่งสามารถเก็บภาพเอาไว้ และออกมากลายเป็นแฟชั่นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะก็คือแฟชั่นการแต่งกายของชนเผ่าซัมบูรูนะคะซึ่งชนเผ่านี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานหลายร้อยปีอยู่ในประเทศเคนยาซึ่งพวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักนะคะเพราะเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกของป่าใหญ่แต่ปัจจุบันเนี่ยชนเผ่านี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็พอมีภาพปรากฏออกมาอย่างนี้นะคะหลายคนก็ได้เห็นความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องการแต่งกายทำให้ช่างภาพหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยตั้งใจมากเห็นบอกว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยอยากไปเก็บภาพนะคะช่างภาพคนนี้ก็คือแดเนียลคอแดนค่ะแดเนียลตั้งใจจะเก็บภาพเอกลักษณ์ของหลายๆชนเผ่าทั่วโลกในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าลูมัสซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชนเผ่าซัมบูรูรวมอยู่ด้วยค่ะเขามองว่าความโดดเด่นของชนเผ่าซัมบูรูเนี่ยก็คือลักษณะวิถีชีวิตอยู่กันแบบนักรบในป่าล่าสัตว์แล้วก็เครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับเนี่ยจะใช้อะไรที่มันดูมีสีสันสดใสสวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างผลงานของเขานะคะที่นำมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้ชมกันนอกจากความโดดเด่นของชนเผ่าแล้วฝีมือการถ่ายภาพของแดเนียลก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งเขาได้รวบรวมภาพการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่าทั่วโลกจำนวนมากถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยลอง search ได้นะคะใน Facebook ของเขาแดเนียลคอแดนนะคะกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Lumas ค่ะ ยังอยู่ที่เคนยานะคะจะพาไปดูความก้าวหน้าเรื่องของการสร้างสะพานแต่คราวนี้สะพานนี้น่าสนใจมากๆนะคะเป็นการเชื่อมพื้นที่เกาะกับแผ่นดินใหญ่แล้วก็สะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่ต้องบอกว่าเป็นสะพานลอยน้ำค่ะ ถ้านึกภาพไม่ออกต้องดูภาพพร้อมกันว่าเอ๊ะมันลอยน้ำอย่างไรนะคะปัจจุบันเนี่ยเคนยาเริ่มต้นการก่อสร้างสะพานลอยน้ำลีโกนีที่หลายคนรอคอยมาอย่างยาวนานนะคะบริเวณพื้นที่ลิวาโทนีของเกาะมอมบาซาโดยสะพานแห่งใหม่ค่ะจะเชื่อมการเดินทางระหว่างเกาะมอมบาซากับแผ่นดินใหญ่ทางตอนใต้ของเคนยา สำหรับโครงการก่อสร้างสะพานลอยน้ำลีโกนีมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านชิลลิงเคนยาหรือราวๆ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาทดำเนินการโดยบริษัท China Road and Bridge Corporation นะคะและกำกับดูแลโดยองค์การทางหลวงแห่งชาติเคนยาสังกัดกระทรวงคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานค่ะถ้าเราดูด้านบนของสะพานลอยน้ำนี้นะคะประกอบไปด้วยส่วนที่ลอยน้ำความยาว ห้าร้อย ยี่สิบเก้า เมตร และส่วนที่เชื่อมกับฝั่งทั้งสองเนี่ยยาว ห้าสิบสี่ เมตร ถูกออกแบบมาสำหรับเดินเท้าเท่านั้นนะคะ ส่วนลิ่มและจุดยึดหมุนจะเชื่อมต่อกับสะพานลอยน้ำ และจะมีการติดตั้งราวกั้นทั้งสองฝั่งของสะพานเพื่อความปลอดภัยทางอีวานโมมานีผู้อำนวยการบริษัทซาคาบะเอเจนซี่หนึ่งในคู่สัญญารายย่อยของโครงการบอกว่างานก่อสร้างทางข้ามและลานหยุดคอยจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ จากการสร้างสะพานจะพาไปดูนวัตกรรมห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ ห้องน้ำนี้ความพิเศษของเขาก็คือถ้าเรามองจากที่ไกลๆเนี่ยมันโปร่งแสงมันเห็นหมดเลยนะคะในห้องน้ำมีอะไรอย่างไรบ้าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเข้าไปใช้บริการและล็อกประตูปุ๊บเนี่ยมันทึบแสงทันทีคำถามเลยคือคุณผู้ชมเนี่ยจะกล้าเสี่ยงเข้าไปใช้บริการหรือไม่เดี๋ยวไปชมภาพพร้อมกันค่ะ นี่แหละค่ะเป็นไอเดียนะคะลูกเล่นใหม่ๆของญี่ปุ่นเขาค่ะอยู่ในย่านชิบูย่าของกรุงโตเกียวนะคะได้นำเอาเทคโนโลยีสาธารณะแบบใหม่มาใช้กับห้องน้ำเพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับสวนสาธารณะในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างแน่นอนนะคะโดยผู้ใช้ Twitter ท่านหนึ่งนะคะยูกิโอะค่ะได้เผยแพร่ภาพถ่ายของห้องน้ำในสวนสาธารณะของย่านชิบูย่าเป็นรูปแบบห้องน้ำที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะว่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบโปร่งใสเลยโปร่งใสก็คือโป๊หมดเลยคุณผู้ชมเห็นหมดเลยในนั้นมีอะไรบ้างหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเวลาเข้าห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยจะใสแบบนี้แล้วจะเข้าไหวไหมใครจะกล้าเข้านะคะเขาบอกว่าที่เห็นห้องน้ำโปร่งใสแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะยังไม่มีคนใช้งานแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีคนเข้าไปใช้งานแล้วล็อกประตูห้องน้ำก็จะปิดทึบแสงแบบนี้เลยค่ะกลไกของมันคือระบบ smart glass หรือกระจกอัจฉริยะอาศัยการทำงานของแผงโมเลกุลผลึกคริสตัลเหลวที่กระจัดกระจายตัวไปทั่วกระจกเมื่อยังไม่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านทำให้กระจกอยู่ในสภาพทึบแสงถ้าหากจะเปิดกระแสไฟฟ้าให้วิ่งผ่านกระจกเหล่าโมเลกุลผลึกคริสตัลเหลวก็จะเรียงตัวกันและสามารถทำให้แสงผ่านทะลุไปได้จึงเกิดเป็นกระจกใสณขณะนั้นก็หวังว่าระหว่างการใช้งานจะไม่แฮงก์หรือว่า error ขึ้นมานะคะเกิดงงขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมแย่เลยนะจากทึบแล้วโป๊เลยทีนี้งานนี้ใครจะกล้าเข้าคงไม่มีแน่นอนค่ะ มาปิดท้ายกันที่นวัตกรรมผ้าอนามัยจากธรรมชาตินะคะคือโดยปกติปกติแล้วเนี่ยคุณผู้หญิงเวลาที่มีรอบเดือนเนี่ยก็จะต้องใช้ผ้าอนามัยจำนวนมากนะคะและแน่นอนว่าผ้าอนามัยแบบเดิมๆเนี่ยมันย่อยสลายได้ยากแล้วก็เป็นขยะให้กับโลกใบนี้อีกด้วยก็เลยเกิดเป็นไอเดียผ้าอนามัยจากธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในหกเดือนค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ละเดือนนะคะสาวๆ ก็จะต้องใช้ผ้าอนามัยเป็น สิบ สิบ แผ่น ซึ่งอาจจะสร้างความรำคาญใจให้กับหลายคนที่เป็นสายกรีน สายรักโลก แล้วก็อยากจะช่วยลดขยะให้กับโลกใบนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีผ้าอนามัยทางเลือกหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยจากใยธรรมชาติ ผ้าอนามัยแบบซัก ผ้าอนามัยแบบถ้วยก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมผ้าอนามัยที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับสายกรีนทั้งหลายที่อาจจะกังวลเรื่องของความสะอาด แล้วก็ยังคงให้เรื่องของความสะดวกสบายไม่ต่างจากผ้าอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งปกติ ซึ่งผ้าอนามัยประเภทนี้ค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันหลายอย่าง ทั้งแบบ organic cotton แบบใยไผ่และใยกล้วย ซึ่งบางตัวสามารถย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซาติก็เป็นหนึ่งในผ้าอนามัยที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ สามารถย่อยสลายได้มีทั้งสองแบบ ทั้งผลิตมาจากใยไผ่และใยกล้วย โดย ใยกล้วยเนี่ยค่ะการันตีได้เลยว่าสามารถที่จะย่อยสลายได้ภายในเวลา หก เดือน ซึ่งไม่เพียงแต่ตัวผ้าอนามัยเท่านั้นที่สามารถย่อยสลายได้ ตัวแพคเกจจิ้งทั้งหมดก็สามารถย่อยสลายได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทีเดียวนะคะสำหรับการช่วยลดขยะให้กับโลกใบนี้ นอกจากจะช่วยโลกแล้วที่สำคัญเลยคือผลิตมาจากธรรมชาติ ก็จะช่วยลดการระคายเคืองจากสารเคมีให้กับคุณสาวๆด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของ World สามร้อยหกสิบ แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ